มีแต่หาทางแก่สิเบียผัวให้ตายจุ๋มอยู่นำกันจนบ่มีลูกน้อยนางบ่หูเมื่อคิงซะแล้วพี่น้องเอ้ย
อาลิสานาดหน่อยเน่าอยู่ในปางถึงเวลาวางแผนอ่านดูดีแล้ว บ่มีแนวมาขวางใดภายในใจมันแข็งขัง แม่นความหลักสิมาพังบ่สมหวังกับพี่เจ้าบ่มีได้ห่วงหา อาลิสานาดลาจัดแต่งอาหารมีข้าวหวานของมากพี่พระองค์อวนอาย หมายชีวิตปองขาพญาเมืองให้ตายจุมนี่คือมรสุมคือนี่รักนี่แก่นแทนอายพี่ผู้ตาย ความมุ่งหมายที่คิดไว้ ต้องปิดชีวิตเทหา ถึงสิเป็นสามีก็สร้างตามมันแล้ว ต้องหาแนวปองขาอย่าผิดมาผสมใส่คุกอาหารลงไปสิถวายพี่เจ้า ให้หมอเมียน แม่นบ่ยังเอ้ยมึงตายแน่ เอาละถึงจังไหนก็ตามสร้างพี่น้องเอ้ยอลิสาตั้งใจสิแก้แค้นให้เสด็จพี่เมขลาวันนี้แผนการที่อลิสาว่าต้องสำเร็จแท้แน่นอนมักวิเทหะมึงต้องตายแท้
แผนการลิซ่า
อลิสาจ๋า
เสด็จพี่เมฆวิเทหะมาพอดีเลย
หอมมาได้ไกลเลยเฮ็ดยังให้พี่กินเนาะน้องลา
เสด็จพี่เพคะ เมื่อนี้น่ะอลิสาจะเตรียมอาหารไว้มีตั้งแต่ของพระองค์ชื่นชอบทั้งนั้นเลยนะเพคะ
ช่างรู้ใจพี่จริงๆเลยนี่น้อง
หม่อมฉันน่ะจัดพิเศษให้สำหรับเสด็จพี่คนเดียวเลยล่ะเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะเป็นคนป้อนเสด็จพี่เองนะจ๊ะ
จ้า
อ่ะอ่ะมัมมัมมัมนะเพคะมัม
เฮ้ย
เสด็จพี่ เสด็จพี่ไปอย่างกระทำแบบนี้เพคะพระองค์
หุบปาก เธอรู้ตัวหรือไม่อลิสาว่าเธอกำลังเฮ็ดอย่างลงไปฮะ เสียแรงที่เรานี่รักเธอ ไว้เนื้อเสื้อใจเธอ มอบความรักความหวังดีกับเธอมาโดยตลอด
เสด็จพี่
สันดานยิ่งผู้ใจลายวางลายเป็นเสือป่า แอบหาแนวสุกซ่อนบ่มีมองสีสุมเลย นี่ละเนาะเพิ่นว่าบังน้ำเพิงมันขังอยู่ทางใน บ่มีไผสิเห็นใจมนุษย์คนเฮาใด หลงวางใจไว้น้ำเจ้าจังเลือกเอามาเป็นคู่ กูพอใจที่อยู่รวมจนเท่าว่าแกตาย มึงสามารถคิดไล่หมายปิดชีพชีว่าเอามารยาเป็นค่าลมคมใจให้ใจเสือ จบแล้วเด้อวันนี้มึงหนีไปกูบ่ห่วง ยิ่งทั้งปวงให้จื้อไว้ อย่าเอาเยี่ยงอย่างพานา อีเวนเอ๋ย ไปหนีออกจากบ้านจากเมืองของกูไป อีผู้ยิ่งอัปปีกะลีบ้านกะลีเมืองคิดที่หวังปองขามมึงบ่มีสัจจะคำว่าแม่แต่น้อย คำว่าหวานจ้อยจ้อยบ่มีหม่องบอลสิเอา ทหาร
พะยะค่ะ
รีบในประเทศผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านจากเมืองของกูไปเว้ยก่อนที่เราสีโมโหไปมากกว่านี้
ออกไปเลย
ใส่หัวไป
ทองฟังน้องหญิงของหม่อมฉันบอกก่อนนะเพคะ เสด็จพี่เพคะ สองปีที่ผ่านมา พระองค์จำได้หรือไม่ ว่าพระองค์น่ะเป็นคนหลอกปองประชนเสด็จพี่เมฆลายของหม่อมฉันไงเพคะพระองค์ และสิบ่ให้หม่อมฉันเขียดแค้นในอย่างไรกันเพคะพระองค์
นี่หมายความว่าเธอเป็นน้องสาวของเมฆราชหรือ
เป็นแล้วเพคะ
เท่ากับว่าที่ผ่านมานี่มันเป็นแผนการของเธอหรืออลิสา
ถูกต้องเพคะพระองค์
เลวสิ้นดีเธอสิไปใส่กับไปนะอลิสาอย่าให้เราเห็นหน้าเธออีกใส่หัวไป
เสด็จพี่
ไปเลย
สงสารเด้สงสารหน่อยนาลาอาลิสาผู้ต่อยต่ำแสนละกรรมพเวทโอบ่มีมองสิเพิงผ้าสาแล้ว ถึกในละเทศออกจากบ้านขึ้นสู่นครธรรม พร้อมพี่ปัทมากนิกาไปรับย้ายกับตาไปอยู่นำในวังกวง